สวัสดีครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันวาเลนไทน์ ไม่รู้จะให้อะไร เราควรจะให้ดอกกุหลาบ หรือให้เงินแบบไหนดีกว่ากัน สวัสดีครับ วันนี้วันวาเลนไทน์ ไม่รู้จะให้อะไรใครนะ ขอแนะนำให้เงินครับ สิบบาท พอไหมครับ ไม่พอ พอไหม ไม่พอ ยี่สิบบาท ยังน้อยไป ห้าสิบบาทละกัน หรือหนึ่งร้อยบาท ดีกว่านะผู้ชม เงินหนึ่งร้อยบาทสามารถซื้อข้าวสารได้ หรือผลไม้ ส่วนดอกกุหลาบกินไม่ได้ทิ้ง การให้เงินคนประเสริฐแท้ดีกว่าให้อย่างอื่น เขาสามารถนำเงินหนึ่งร้อยบาทไปซื้อกุ้ง ปลา ดีกว่าดอกกุหลาบ กินไม่ได้ เงินห้าร้อยบาท สามารถนำชำระหนี้สินได้ ท้ายสุดเงิน หนึ่งพัน บาท สามารถนำฝากธนาคารได้ ก็ยังดีกว่า ซื้อช่อดอกไม้ ราคาสองสามพันบาท
เราได้ชื่นชมประเดี๋ยวประด๋าว
แล้วมันเหี่ยวลง ผลสุดท้ายแล้วก็ลงขยะ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้ ควรจะมองหาอะไรดี ให้สำหรับคนที่คุณรัก แต่สำหรับบางท่านให้ดอกไม้ใครต่อใคร ไม่ใช่เงิน เมื่อดอกไม้เหี่ยวเฉา เขาได้ทิ้งลงขยะ แต่สำหรับดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาไม่มีใครต้องการ ในสถานที่ไม่ควรอยู่ กลายเป็นเงิน สามสี่พัน บุคคลใดเห็น เขาต้องหยิบแน่นอน แต่ไม่ใช่ดอกไม้ที่เหี่ยวเฉา
เอามึงมาโฆษณาอย่างนี้ ดอกไม้กูไม่ได้ขายเลยสิ